สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาเฮ็ดแนวไล่ยุงกันครับ โดยวัตถุดิบเราบ่ต้องไปซื้อตามท้องตลาดครับ ใช้วัตถุดิบจากสมุนไพรที่เรามีเลยครับ มีหนึ่งมีขวด สองน้ำส้มสายชู สาม มะกรูด สี่ตะไคร้มีอยู่สี่อย่างนี่ครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตต้นฉบับเพิ่นก่อนเด้อครับ อันนี้ผมไปเบิ่งเพิ่นมา <laughs> เอออย่าว่ากันนะครับ เอาเบื้องต้นเลยครับ ตัดขวด ตัดขวดเลยครับ เออเบื้องต้นต้องตัดขวด นี่ครับ ตัดขวดเรียบร้อย นะเอาออกก่อน เบื้องต้นก็ตัดขวดไปก่อน นี่ครับ ตัดให้มันเป็นแบบนี้เนาะ มานี่ต่อมาเอาครับ ปาดมะกรูด ปาดมะกรูดนะครับ ปาดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปาดให้เป็นซี่แฉกก็ได้นะครับเพื่อกลิ่นอิหยังสิได้ออกดีนะครับปาดจังซี่ ก็ขออนุญาตต้นฉบับนะครับ เออ ถ้าเทื่อผู้ใดบ่เห็นนะ ของต้นฉบับของเห็นของผมต่อครับ นี่ครับ อันนี้จำเพิ่นมา นี่ครับพอตาปาดเรียบร้อยแล้ว เอาลงไปจังซี่ ยุงมันสิ นี่ครับสำหรับบ้านผู้ใดที่มีห้องน้ำมียุงหลายๆนะครับ นี่ครับต่อมาครับหัวตะไคร้ครับนี่ กลิ่นเขาบอกว่ากลิ่นกลิ่นของตะไคร้เนี่ยยุงมันจะไม่ชอบนะครับพี่น้อง กลิ่นหอมของตะไคร้แต่ว่าคนชอบ แต่ว่ายุงมันจะบ่มักเด้อพี่น้อง นะครับเฮาก็ฝาน ฝานครับ ฝานเอาตัวเฮาพอละนี่ผมฝานมาแล้วนิดนึงแล้วเป็นสิบ่ได้ ฝานโดนเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาจังได๋ก็ขออนุญาตต้นฉบับนะครับเออผมเห็นมื้อเช้านี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ผมก็เลยอยากเอามาถ่ายทอดต่อ นะครับ อืม เอาไปนี่ พอตะฝานตะไคร้ได้พอประมาณแล้ว หัวตะกรูดใบมะกรูดเฮาก็ มะกรูดเฮาก็เอาลงแล้วบาดนี้เฮาก็เอาตะไคร้ลงไป ตะไคร้ลงไปใส่ นี่ครับ ซอกตู้หรือว่าใต้บันไดบ้านนะครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ครับน้ำส้มสายชูเลยครับ ใส่เลย ใส่ลงไปเลยครับนี่ ใส่ลงไปเลย น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ลงไปก่อนนี่ใส่พอประมาณได้แล้ว นี่มันก็เกลือเออนี่ก็หนึ่งคือเกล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 ือ